หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกละละมามากมายดูแล้วผ่อนคลายจะหายหน้ามุย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดีและไม่มีชุย
ดูดีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ดูแล้วคิดได้ต้องก่อนบ่ายคลายเครียด
ทานข้าวเอ้ยอร่อยทุกคำต้องเปิดช่องสามดูรายการนี้
เที่ยงกว่าๆวันจันทร์ถึงศุกร์รายการสนุกนะเขาอยู่ที่นี่
ตลกล่ะเขามามากมายดูแล้วยิ้มได้สบายสบาย
ก่อนบ่ายคลายเครียด
หลายรสหลากอารมณ์เชิญชวนคุณชมอมยิ้มแก้มตุย
ตลกเรามามากมายดูแล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่างดี
ก่อนบ่ายคลายเครียด
นี่อย่ามัวแต่คุยเลยเดี๋ยวบอสมาเขาจะว่าเอานะเนี่ยไม่ทำงานทำการ
อุ้ย พูดถึงบอสฉันไม่ได้เมานี่ยะหล่อน เจ้าชู้ประตูดินเหลือเกินน่ะเออดูสิน่ะ
ขนาดไหน
ขนาดไหนล่ะขนาดฉันยังไม่เว้นเลยอ่ะ
ฮะ
เมื่อเช้านี้ไม่ได้เมานะจ๊ะไม่ได้เมายืนโบกรถแท็กซี่อยู่บอสขับรถเบนซ์มาจอด
อุ้ย
จอดแล้วไขกระจกได้ถามฉันเลย
เขาถามว่าไงอะ
ทางไปสู่สุคติทางไหน
ตายแล้ว
ว่าฉันขนาดนี้ฉันด่าสวนเลย
ด่าว่าไง
ไปถามบิดาดูสิ
อุ้ยแล้วบอสเขาไม่ไล่เธอออกจากงานเหรอ
ด่าในใจ ไม่ได้ยินหรอก
ทำงานทำงานนี่
แต่อาการบอสแปลกๆไปนะยะหล่อน
นี่พูดถึงบอสนะ รู้สึกว่าอาการจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
อืม
โรคเนี้ยนะอาการเริ่มแรกนะ จะหนาวหนาวร้อนร้อน จะหนาวหนาวร้อนร้อนแล้วเวลานอนกลางคืนนี่นะเหงื่อจะออกละเธอ
คนเที่ยวกลางคืนเหงื่อก็ออกอย่างนี้ทุกคนเหรอเธอจะบ้าเหรอ
นี่เขาไม่ได้เที่ยวนะเขานอนอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยนอนเฉยๆเนี่ยหนาวร้อนแล้วก็เหงื่อออกนะ
แอร์ที่บ้านเขาเสียหรือเปล่า
ไม่เสียหรอกนี่เป็นอาการเริ่มแรก
อาการเริ่มแรกยังไงยังไงยังไง
ถ้าอาการเริ่มขั้นที่สองโรคนี้นะจะมีแผล
จะมีแผล
อืม
บอสเป็นลำมันนาด
ไม่ใช่ใหญ่กว่านั้นอีก
ใหญ่กว่าลำมันนาดเหรอ
เออ
หรือว่า บอสจะเป็นโรคเท้าช้าง
เดี๋ยวเท้ากูจะถีบหน้ามึงเนี่ย
นี่อย่ามาเมาสิฉันจะไปรู้เหรอมันเป็นยังไง
อย่าพูดไปกันแล้วกัน
เหรอ
เออ
อืม
ไม่เลย
พี่สำอางคะ
ว้า เป็นเป็นออกไปไกลๆอย่ามาใกล้ฉัน นู่นนู่นนู่นไปยืนตรงนู้นไปนั่นจ้ะยืนตรงนู้น
นี่
ทำไมอะ
สำอาง นี่ไงเพนก็เป็นด้วยเหรอ
ไม่รู้สิแต่ว่าฉันเห็นเข้าออกกับบอสบ่อยอะเห็นคลุกคลีกับบอส
เหรอ
อืม
โรคนี้ติดต่อได้ง่ายๆเลยเหรอ
อาจจะติดต่อกันก็ได้
ว่าตายตายน่ากลัว
อืม
อุ้ยตายแล้วเพนอยู่ห่าง
คะ
เอ้ยไม่ต้องเข้ามา
ๆอยู่ห่างๆกันก็ได้อย่าเข้ามาใกล้
เออ
อืม
ทำไมอะคะ
ก็คือ
เออ
เพน
อากาศมันร้อนไงจะมาเข้าใกล้กันทำไมล่ะเพน
เออ
คือกลัวแบบว่าเราคือไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจเธอนะแต่ว่าเราไม่แน่ใจอะ
อ๋อ พี่สำอางกับพี่เชอรี่เนี่ยคิดว่าเพนเนี่ยคุกคีกับเจ้านายบ่อยๆคงคิดว่าติดโรคจากเจ้านายมาด้วยใช่ไหมคะ
รู้ได้ยังไงอะ
เออนั่นน่ะสิรู้ได้ยังไงอะ
เธอรู้ได้ยังไง
ก็คุยกันออกจะเสียงดังอะค่ะเพนนั่งตรงนู้นก็ได้ยิน
เธออะไรที่ปากกว้าง
นี่ดี
เสียงดังเลย
นี่ดีนะเนี่ยที่บอสยังไม่มา
นั่นน่ะสิ
มาแล้วค่ะ
บอสมาแล้วเหรอ
ไอ้บอสมา
เป็นอะไรกันอ่ะ
เออถ้าเกิด
มัง
จะสั่งงานอะไรสั่งสั่งกับเพนไว้เลยนะคะเออคือฉันท้องเสียค่ะขอขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เออ
เออเชอรี่
ถึงแม้ว่า งานจะมากมายหลายหลากยังไงก็แล้วแต่นะคะบอสค่ะ เชอรี่ตั้งใจทำงานแต่วันนี้เนี่ยเชอรี่ขอตัวนี้นึง ท้องเสียปั่นป่วนเข้าน้ำก่อนนะคะ ลาแล้วค่ะ
เป็นอะไรกันน่ะ เออกินอาหารก็ระวังหน่อยสิอากาศมันร้อน <coughs> เออเพน
เออเออคือว่าวันนี้เพนก็ไปกินอะไรมาไม่รู้อะค่ะท้องเสียเหมือนกันค่ะ
เป็นอะไรกันทั้งบริษัทเลย จะบอกว่าวันนี้แต่งตัวกันให้เรียบร้อยหน่อยเพราะว่าจะมีนายใหญ่ๆเขามาตรวจบริษัทเรา อืม ดีดอิดอะ เฮ้ยท้องเสียโอ้ยโอ้ยปวดท้องโอ้
เพื่อนฝูงกัน
โห
อืม
เอาว่าแต่แกงานยุ่งเหรอ
เอองานยุ่งเดี๋ยวก็จะมาตรวจใช่ไหมทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่เออ
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บได้ไหมในฐานะที่เราเป็นเพื่อนฝูงกัน
อืม
ขอเวลาเสมียนไม่อยู่ไง เออขอเช็ครายรับการรักษาหน่อย
เอาเลยเลย
นะ
ตามสบายเลยค่ะ
เสมียนไม่อยู่
คนไข้เยอะสิท่า
เยอะ <coughs> ผ่าตัดไส้ติ่ง ร้อยยี่สิบ ผ่าตัดมะเร็งลำไส้ แปดสิบบาท ผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจ ร้อยสามสิบห้า ล้างแผล หมื่นสอง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อำพลอำพล
อะไร
ไอ้แกคิดเงินผิดหรือเปล่าอ่ะ
อ่า
ไอ้ผ่าตัดไส้ติ่งร้อยยี่สิบผ่าตัดหัวใจร้อยสามสิบ
เออ
แล้วทำไมล้างแผลตั้งหมื่นสองหมื่นนะ
เฮ้ยผ่าตัดไส้ติ่งเปลี่ยนหัวใจนานๆมาผ่ากันทีจะไปเอาอะไรกันเยอะร้อยยี่สิบสามสิบพอแล้ว แต่ว่าล้างแผลนี่นะกว่าแผลจะหายล้างทุกวันโอ้ยรับรองรวยอย่าบอกใครเชียว
โอ้ย เวรแท้ๆเลย
เสมียนไม่อยู่อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
จ้า
อืม
เออจะมาคุณจะมาตรวจ
ก็มาทั้งสองคนนั่นแหละก็คือว่าจะแต่งงานกันเนี่ยมันก็ต้องตรวจให้รู้ว่า
เพื่อความมั่นใจ
อ่า ไอ้ฉันน่ะไม่เท่าไหร่หรอกคือแฟนสาวของฉันเนี่ยสิเขาเร่งเรา
เออ
แล้วฉันก็ต้องการความบริสุทธิ์ใจด้วย
เออ
นะว่าเขา
เอาใครจะใครจะตรวจก่อน
ก็
ฉันค่ะฉันตรวจก่อนนะคะ ทำไมคะ
อาการอย่างนี้ไม่ต้องตรวจแล้วฮะ
ทำไมคะ
ไม่ต้องตรวจ อาการอย่างนี้นะภาษาจีนเรียกว่าแส่ห่วง
อ๋อ
ภาษาไทยเรียกว่าลมบ้าหมูอ่า ภาษาฝรั่งเรียกว่าฮิตทีเลีย ไม่ต้องตรวจนะ
นี่ คุณแสงแขครับมาโรงพยาบาลนะฮะไม่ใช่มาทัวร์จะมากรี๊ดกราร์ดดีใจอะไรกัน
นี่คุณดีใจไหม ฉันเป็นฮิตเลีย
โอ้ คุณนี่ไม่รู้อะไรภาษาแพทย์เขาแบบ
คืออย่างนี้นะคะคุณหมอคือเราทั้งคู่เนี่ยจะแต่งงานกันทีนี้เนี่ยดิฉันเนี่ยก็อยากจะมั่นใจในตัวเขาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่บอกตรงๆเลยนะคะคุณหมอเราสองคนเนี่ยยังไม่มีอะไรกันนะคะ
คือแบบว่า
คุณแน่ใจใช่ไหม
คือแค่คบกันแต่ว่ายังไม่มีความสัมพันธ์อะไรอะฮะ
ไม่มีความสัมพันธ์ที่เกินเลย
ครับ
ไม่ไม่ได้หรอกค่ะดิฉันเนี่ยเป็นหญิงไทยนะคะยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีไทยให้สมว่าเป็นกุลสตรีไทย
อ๋อ นี่ มั่นใจนะว่าเรียบร้อย เรียบร้อยหรือเมากันแน่ตอนนั้น
เรียบร้อยค่ะ
เอาละเอาละเออแล้วแกแก
ฉันก็จะตรวจ
ตรวจเลือดใช่ไหม
เลือดอะไรด้วย
เออบ้านแกที่เคยไปครั้งเดียว
อืม
เออถามหน่อยนะก่อนจะตรวจเลือดนะ <coughs> บ้านแกนี่ดูโทรทัศน์กี่เครื่อง
เครื่องเดียว
เครื่องเดียวเหรอ
อืม
กี่นิ้ว
สิบสี่นิ้ว
เฮ้ย สิบสี่นิ้วเลยเหรอ โอ้เวมจะดูเต็มหูเต็มตาหรือไงวะ ทำไมไม่ซื้อเครื่องใหญ่ๆไปเลยแล้วเออเสียเงินทีเดียว โธ่ไปซื้อเครื่องเล็กทำไมไม่ซื้อเครื่องใหญ่มันจะได้ใหญ่กว่าเครื่องเล็ก ไปซื้อเครื่องเล็กมันก็เล็กก็จอใหญ่สิวะ
ก็จะให้ฉันทำยังไงอะ
ห้องตั้งหลายห้องแล้วมีโทรทัศน์เครื่องเดียวโถก็ซื้อเครื่องห้องละห้องละห้องไปเลยอยู่หลายคนจะได้ไม่ต้องมารวมหัวกันดูห้องโถงห้องเดียวเอางี้แกอยากจะได้โทรทัศน์นะเออเดี๋ยวดูแคตตาล็อกดีกว่า
ก็
มีแคตตาล็อก
ไอ้พลไอ้พล
อะไร
เฮ้ย
ฮะ
นี่กันถามเลยแกเป็นหมอหรือว่าเป็นเซลล์ขายทีวีฮะ
เออก็หวังดีต่อกันไงเออเออฉันไปบ้านแกขนเดียวเองแต่ก็ลองเขียนแผนที่ที่ว่า จากถนนใหญ่เข้าไปในบ้านแกมันลึกไหมวะเฮ้ย ฮะ
ก็ปักจากปากซอยหกสิบแปดก็เข้าไปตรงไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตร
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวขวาตรงมันจะมีป้ายบอก
ร้อยหก เลี้ยวขวามีป้ายบอกใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยคุณ
อะไร
นี่มาตรวจสุขภาพร่างกายนะคุณ
ก็ใช่
ไม่ใช่แอดโดมิไนเซอร์อะไรเนี่ยอ๋อ
ฮะ
ไม่ต้องเอาทงเอาทาอะไรละคุณ
เอาเวลาเขาเป็นอะไรจะได้ให้พยาบาลไปรับถูก
ไม่ต้องหรอกตรวจก็ตรวจเลยสิคะมาถามอะไรซอกแซก
แล้วถามอีกครั้งหนึ่งคุณสองคนไม่มีความสัมพันธ์ที่เกินเลยกันเลยใช่ไหม
ไม่มี
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว สองคนนะคุณจะตรวจปัสสาวะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแกตรวจเลือดเจาะเลือดใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ไปที่ที่ห้องตรวจเลือดตามพยาบาลไปแกก็ไปเจาะเลือดแล้วส่วนคุณก็
ได้ได้
ไปตรวจปัสสาวะใช่ไหมอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวได้เตรียมตัวไปเลยนะ
เรียบร้อยนะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวก็พอเสร็จแล้วก็เอาเอาเอาเลือดมาแล้วก็เอาปัสสาวะมาให้ผม
ได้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 
เอามาที่นี่ใช่ไหมคะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด